อากาศประเทศไทยมันร้อนเหลือเกิน เราก็เลยคิดอะไรออกว่าแดดแรงๆขนาดเนี้ยดูนะ โอ้โห เป็นไงแสบหูแสบตากันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะลองเอาไข่เนี่ยใส่ลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็ไปตั้งทิ้งไว้ ตั้งทิ้งไว้กลางแดด แล้วเรามาดูกันว่าไข่เนี่ยจะสุกไหม เดี๋ยวเราจะตอกไข่ลงไปในหม้อนี้นะคะ แล้วก็ไปตั้งไว้ที่กลางแดด สักกี่ชั่วโมงดีอะ จนกว่าแดดจะหุบก็แล้วกัน แล้วมาดูว่าไข่ลูกนี้ของเราเนี่ย มันจะสุกหรือเปล่า ถ้าสุกเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนะว่า ไข่พระอาทิตย์เนี่ย มันเป็นยังไง ไป หัวลมได้ปะ ร้อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะไปตั้งไว้ตรงนู้นนะคะ อุ้ย ไปย้ายหม้อก่อนนะ เรากลัวคนแบบปั่นเก็บของเก่ามาเก็บหม้อเราไป
ไปอุ้ยร้อนจีเลยอะ อยู่ตรงนี้ดีกว่านะ อยู่ตรงนี้ดีกว่า ฮึบ
ฟ้าจะไม่เป็นใจนะคะ เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วดูฟ้าดิ แดดมันหุบอะ <laughs> เดี๋ยวมาดูว่าการทดลองของเราจะสำเร็จหรือไม่นะจ๊ะ ฝนมาครึ้มเชียฟ้าก็ร้องด้วย เดี๋ยวเราต้องไปเก็บไข่กันละ ไปเอาหม้อกันเถอะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไข่พระอาทิตย์ที่เราเอาไปตากแดดไว้ตั้งแต่บ่ายโมงห้านาที ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะคะ 1 2 3 4 ประมาณกี่ชั่วโมงอะนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไข่จะสุกหรือไข่จะดิบ 5 4 3 2 1
Three, two, one.
ยังเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย อุ๊ย ไข่เหนียวอ่ะ อุ๊ย ไข่เหนียวมาก เหมือนตอนที่ตอกลงไปเป๊ะๆเลยค่ะ สรุปว่าแดดเมืองไทยไม่สามารถทำให้ไข่สุกได้นะคะ